สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูงานทำเคาน์เตอร์ปูนอ่างล้างหน้าภายในห้องน้ำพร้อมกับงานติดกระเบื้อง เราสามารถที่จะทำได้สองขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็อาจจะทำการตีแบบแล้วก็เทเคาน์เตอร์ปูนขึ้นมาก่อนแบบตัวนี้นะครับ ก่อนที่งานกระเบื้องยังไม่ทันติดที่ผนัง หรือว่าจะติดกระเบื้องที่ผนังให้แล้วเสร็จก่อนถึงจะทำเคาน์เตอร์ปูนขึ้นมาก็ได้ เราก็จะพาไปดูแบบที่สองนะครับ เราติดกระเบื้องที่ผนังขึ้นมาให้แล้วเสร็จก่อนถึงจะทำเคาน์เตอร์ปูน การทำเคาน์เตอร์ปูนตัวนี้เราก็จะต้องทำการตีแบบเพื่อรองรับในการเท หลังจากนั้นเราก็ใช้สว่านเจาะเข้าไปที่ผนังเพื่อที่จะฝากเหล็กเข้าเป็นผนัง เหล็กที่ใช้ก็ขนาดสามหุนคือมีขนาดใหญ่นิดหนึ่งเพื่อที่จะรับน้ำหนักของอ่างได้อย่างสบาย หลังจากนั้นเราก็จะทำการผูกเหล็ก การผูกเหล็กเราก็จะต้องผูกประสานกันระหว่างผนังทั้งสองด้านเพื่อความแข็งแรง หลังจากนั้นเราก็จะทำการเทนะครับ ก่อนที่จะทำการเทปูนเราก็ต้องรดน้ำให้ชุ่มนิดนึงนะครับสำหรับปูนที่ใช้เทก็จะเป็นปูนทรายผสมอิฐ การเทก็ความหนาอยู่ที่ประมาณสิบเซน ก่อนที่เราจะทำเคาน์เตอร์ปูนอ่างล้างหน้าตัวนี้ขึ้นมา เราต้องทราบขนาดของอ่างล้างหน้าด้วยนะครับ ว่าเป็นอ่างชนิดแบบไหน เป็นอ่างแบบฝังเข้าไปในเคาน์เตอร์ปูน หรือว่าติดลอยบนเคาน์เตอร์ปูน แต่ตัวนี้ก็จะเป็นแบบฝังเข้าไปในเคาน์เตอร์ปูน ขนาดของอ่างก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบห้า ตูดที่จะฝังก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก เซน หลังจากนั้นเราก็จะทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งวันหรือว่าสองวันถึงจะทำการรื้อแบบออก สำหรับช่างผู้ดำเนินงานของเราก็คือช่างสวนถือว่าเป็นช่างที่มีประสบการณ์อีกท่านหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะเป็นงานกระเบื้องนะครับสำหรับงานปูกระเบื้องหรือว่าติดกระเบื้องตัวนี้เป็นเทคนิคของช่างสวนเลยก็ว่าได้ก็จะใช้กาวที่ใช้กับงานเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้นะครับ ทาเข้าไปที่แผ่นของกระเบื้อง เพื่อให้หน้าสัมผัสของกระเบื้องยึดเกาะกับปูนกาวได้ดี เราก็จะลงปูนกาวไปที่เคาน์เตอร์นะครับ พอประมาณนิดหนึ่งหลังจากนั้นเราก็จะนำแผ่นกระเบื้องมาทำการติด การติดกระเบื้องนะครับ เราก็จะทำการหาแนวหรือว่าตีเส้นเอาไว้ คือความหนาของกระเบื้องถ้าติดแล้วก็อยู่ที่ประมาณสิบเซน เราก็เคาะให้เขาอยู่ในระดับแนวเส้น หลังจากนั้นก็ใช้ระดับน้ำในการวัดระดับความเที่ยงตรงด้วยสำหรับเคาน์เตอร์ปูนอ่างล้างหน้าตัวนี้เราก็อาจจะเลือกวัสดุในการปูหรือว่าในการติดตั้งบนผิวด้านหน้าก็ได้ อย่างเช่นพวกหินแกรนิตหรือว่าหินอ่อนนะครับ แต่สำหรับตัวนี้แบบเขากำหนดมาให้ติดกระเบื้องขนาด หกสิบคูณหกสิบ สำหรับเศษเข้ามุมนะครับ เราจำเป็นจะต้องมีการตัดกระเบื้องใส่ การตัดเราก็ใช้แท่นในการจีด หลังจากนั้นเราก็จะใช้ลูกหมูขนาดสี่นิ้วพร้อมกับใบเจีย เพื่อลบคมฟันตั๊กแตน เมื่อเราทำการลบคมฟันตั๊กแตนเสร็จ ถึงจะนำกระเบื้องขึ้นไปทำการติดที่เคาน์เตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราทำการติดแล้วก็ใช้ระดับน้ำในการเช็คระดับความเที่ยงตรงด้วย เมื่อเราทำการติดกระเบื้องบนเคาน์เตอร์เสร็จนะครับสำหรับที่นี้จะเป็นด้านข้าง ตัวนี้ก่อนที่เราจะทำการติดเศษกระเบื้องเข้าไป เราก็จะต้องทำการใส่คิ้วสแตนเลสด้านข้างตัวนี้เข้าไปก่อน หลังจากนั้นจึงจะทำการตัดเศษกระเบื้องมาทำการติด เศษกระเบื้องด้านข้างตัวนี้ความหนาก็อยู่ที่ประมาณสิบเซนนะครับ เวลาเคาะกระเบื้องตัวนี้นะครับ เราก็ต้องเคาะเบาๆนะครับ ไม่อย่างนั้นเขาก็อาจจะแตกได้ เคาะก็ให้เขาอยู่ในระดับแนวคิ้วที่เราทำการติด เมื่อเราทำการเคาะเข้าไปแล้ว เราก็จะใช้ระดับน้ำในการเช็คระดับ คือระดับแนวตั้งนะครับว่าเขาได้ระดับไหม ถ้าได้เสร็จเราก็จะใช้เทปกาวตัวนี้ล็อกเอาไว้ ถ้าเราไม่ใช้เทปกาวเราก็อาจจะใช้ไม้หรือว่าท่อ พี วี ซี ในการค้ำเอาไว้ก็ได้ ถ้าหากเราไม่ใช้เทปกาวในการล็อกเอาไว้นะครับ ถ้าปล่อยเอาไว้ เพราะว่าปูนกาวที่เราทำการติดยังไม่แห้งดี เขาก็อาจจะหลุดร่วงลงมาได้ เมื่อเราทำการติดเศษกระเบื้องทั้งสองด้านจนแล้วเสร็จนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการทิ้งเอาไว้ประมาณสักวันสองวัน แล้วก็ถึงจะทำการยาแนวนะครับ เมื่อเราทำการยาแนวเสร็จ หลังจากนั้นก็จะเป็นงานติดตั้งอ่างล้างหน้า และขั้นตอนสุดท้ายจริงๆนะครับ ก็คือการติดตั้งอ่างล้างหน้า ตัวนี้เราก็จะไปพบกันในคลิปต่อไป เราก็จะไปดูวิธีการติดตั้งว่าเขาติดตั้งกันอย่างไร เขาจะตัดกระเบื้องหรือว่ากรีดกระเบื้องขนาดเท่าไหร่ ถึงจะทำการฝังอ่างล้างหน้าลงไปในเคาน์เตอร์ปูนได้ เราก็จะไปดูวิธีการต่อท่อน้ำทิ้ง การติดตั้งก๊อกน้ำนะครับ พวกนี้เป็นต้นสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณช่างสวนที่ให้ข้อมูลและก็เทคนิคดีๆนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ